กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพผม นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนพรก.เรื่อง ภาษีนี้นะครับภาษี ตามมาตรา 172 นะครับ มาตรา 172 นี่นะครับพรก.นี้มีผลเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ซึ่งตาม รัฐธรรมนูญม. 172 นี่กำหนดว่าเพื่อประโยชน์ อันที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศนี่แหละครับ พระมหากษัตริย์จะทรงตราพระราชกำหนดให้ใช้บังคับเช่นพรบก็ได้ แต่นะครับท่านประธานครับการตราพระราชกำหนดตามวรรคหนึ่งให้กระทำได้เฉพาะเมื่อครม.เห็นว่าเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบ ด่วนอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แต่มีข้อแม้ว่าต้องนำแจ้งให้ทางสภาได้รับทราบ ในโดยไม่ชักช้าถ้ามีสมัยปิดประชุมสภาก็อาจจะมีขอให้เปิดวิสามัญเพื่อพิจารณาอนุมัติ วันนี้ทางรัฐบาลนะครับก็ได้ส่งมาซึ่งยังไงยังไง ก็มีผลตามกฎหมายเรียบร้อยครับแต่จะทำต่อหรือเปล่าก็อยู่ที่พวกเรานะครับผมขอสนับสนุนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ท่านประธานครับ เมืองไทยตอนนี้ไม่มีตังค์นะครับ เก็บภาษีก็ไม่ตรงเป้า คนจนมันเยอะนะครับ แรงงานต่างๆที่มีอยู่ในประเทศก็เป็นแรงงานแฝง คนรวยก็พยายามจะมีช่องลดหย่อนภาษี หรือว่ามีส่วนลด บริจาคนั่นบริจาคนี่ก็ไปลดฐานภาษีลงไปอีกแล้วเราจะเก็บภาษีได้ยังไงครับ ท่านประธานครับ เงินรัฐบาลก็มีมาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องการที่จะได้ภาษีเข้ามานะครับซึ่งตรงไปตรงมาท่านประธานครับ ในโลกนี้เขานับถือ เคารพนะครับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ เมื่อเราเป็นประชาธิปไตยแล้วเราก็ควรจะทำตามมาตรการที่เขาทำกันครับ เรื่องเกี่ยวกับการเก็บภาษีของบริษัทนายทุนข้ามชาตินี่นะครับ เป็นเรื่องที่เรายังไม่มีกฎหมายต่างชาติเขาทำมาแล้วนะครับแต่เราก็ไม่น้อยหน้านะครับเพราะว่าเราชอบ ประชาธิปไตยต้องทัดเทียมเขาแล้วก็มีความเจริญทาง เทคโนโลยี เขามีการตกลงเรียกว่าจะเก็บ global minimal tax เรียบร้อย 15% นะครับ ซึ่งอันนี้ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพื่อที่จะได้ มีเขาที่เขาใช้ว่า erosion นะครับคือเก็บภาษีไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำให้เกิดการกัดกร่อนฐานภาษีอันนี้ครับ erosion เนี่ยผมก็อ่านฟังๆแล้วก็แปลกดีซึ่งก็ถูกต้องครับเพราะว่าเขาเสียไปแล้วเขาเป็นเสียภาษีให้เราท่านประธานครับ ผมดูนะครับในมาตราที่ 26 ของ พระราชกำหนดนี้นะครับ คนที่มีหน้าที่เสียภาษีนี่ เขาไม่ได้เก็บทุนเล็กทุนน้อยนะครับเรียกว่านายทุนใหญ่เลยก็แล้วกันครับคือมีจำนวนเงินไม่น้อยกว่าจำนวนเงินตราไทยเทียบกับเท่า750ล้านยูโร ในอย่างน้อย2รอบ เวลาภาษี นี่แหละครับแล้วการเก็บภาษีนี่ก็เป็นไปตามมาตรฐานที่เขากำหนดกันนะครับก็คือมาตราที่ 28 มีการคำนวณที่ถูกต้องที่เรียกว่าเขาเรียกว่า effective tax rate เนี่ยนะครับเพื่อจะมาใช้คำนวณว่าบริษัทนั้นน่ะควรจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ ถ้าเราเก็บภาษี ไม่ถึง 15% นะครับ ก็เก็บเพิ่มได้อันนี้เรียกว่าภาษีส่วนเพิ่มท่านประธานครับ จะเก็บเข้าได้เนี่ยต้องมีกฎหมายถ้าไม่มีกฎหมายก็เก็บไม่ได้ก็เป็นเถื่อน เมื่อเถื่อนเขาก็ไม่รับครับเหมือนการรัฐประหารก็เถื่อนเถื่อนแต่พวกเราก็รับกันเองแต่ต่างชาติเขาไม่ค้าขายด้วย ดังนั้นการที่ เราออก พระราชกำหนดนี้จึงเป็นการที่ทันต่อเวลานะครับเพราะรอบภาษีแต่ละครั้งนี้ก็ใช้สิ้นปี ก็จะได้เก็บได้ทันทีซึ่งรัฐบาลก็มาเสนอในช่วงนี้ ท่านประธานครับ การเก็บภาษีไปแล้วเนี่ย การที่ยิงอยู่เรา พึ่งต่างชาติที่มาลงทุนแต่เมื่อเขาเสียภาษีแล้วถ้าเรามีการเก็บภาษีนี้ จะมีข้อกังวลว่าเขาจะย้ายไปลงทุนที่อื่นไหม ผมคิดง่ายๆนะครับว่าถ้าประเทศเราเนี่ย มีการพัฒนาเอาเงินที่เราเก็บได้ประมาณ 12,000 ล้านที่มีการสงสัยกันว่าจะทำอะไรนี่นะครับ เอาไปปรับปรุง infrastructure ไปปรับปรุงการศึกษาให้มหาวิทยาลัยได้ มีการ ได้ทุน พัฒนา skill ของนักศึกษาที่จบมาเนี่ยเพื่อให้ตรงกับที่เขาต้องการนั้นก็จะเป็นทางหนึ่งหรือแม้กระทั่ง ไปสนับสนุนพื้นฐาน เรื่อง เขาเรียก environment เพื่อให้มีความน่าอยู่ขึ้นมีมลพิษน้อยลงต่างๆนี่ก็จะได้มีประโยชน์ เป็นในทางอ้อมนะครับซึ่งคล้ายๆกับซินแท็กที่เราเคยเก็บภาษีบาป แล้วเราก็มาใช้ในการรณรงค์รักษาสุขภาพหรือดูแลในภาพรวมทั้งหมดอันนี้ผมคิดว่านักลงทุนถ้าเห็น บรรยากาศ เป็นประชาธิปไตยมี infrastructure ที่ดีนะครับ พร้อมมี แรงงานที่มี skill สูงเขาก็พอที่ รับได้ที่จะมาลงทุนในประเทศไทยโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย อุปนิสัยคนยิ้มแย้มพูดง่ายซื่อสัตย์อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผมขอสนับสนุน รับรองพระราชกำหนดฉบับนี้นะครับขอบคุณครับ